สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดีใจด้วยนะครับที่ความจำคุณกลับมาแล้ว ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะครับหนูเกตอาภา ไม่ดีใจเหรอครับ
ดีใจค่ะ มันทำให้หนูได้คำตอบหลายๆอย่างที่สงสัยมาตลอด แต่ถ้ามันกลับมาเร็วกว่านี้ เรื่องก็คงไม่วุ่นวายแบบนี้
แต่เรื่องบางอย่างเนี่ย มันก็คงจะต้องมีเวลาของมันนะครับ นี่อาจจะเป็นเวลาเหมาะสมที่เขาให้มาแล้วก็ได้ จริงไหม
แต่ก็ยังมีคนบางคน ที่อาจจะคิดว่าหนูแกล้งความจำเสื่อมมาตั้งแต่แรกอีกหรือเปล่า
แต่บางเรื่องก็ยังอยู่เหนือการรักษาของหมอนะครับ อันนี้ต้องไปคุยกันเอง หมอต้องขอตัวไปรอคนไข้ต่อละ ขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษที่เข้าใจผิด
ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉัน โอเค ฉันรับคำขอโทษคุณก็ได้ แต่ว่า คุณต้อง เลี้ยงไอศครีมฉันเป็นการขอโทษนะ
ก็ได้
เชอร์เบตมะนาว
ไม่มีปัญหา งั้นผมจะรับคำขอบคุณของคุณเป็น คาปูชิโน่ร้อนสักแก้วหนึ่งแล้วกัน
ฉันให้แก้วใหญ่พิเศษเลย
ขอบคุณค่ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเรื่องทุกอย่างที่พี่คณินเป็นคนสุภาพกับทุกคนเนี่ย จะเป็นคนทำแต่ฉันก็ไม่โกรธเขาหรอกนะ มันไม่ใช่ความผิดของเขาคนเดียวสักหน่อย ถ้าเขาไม่โดนกดดันจากคุณทิวเนี่ย เรื่องก็คงไม่เป็นแบบนี้ ฉันขอโทษนะ ที่พูดถึงพี่ชายคุณอะ
ไม่เป็นไรคุณ ผมก็รู้สึกผิดกับคณินเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละ คนเราจะไปโทษคนอื่นที่มาทำไม่ดีกับตัวเอง เราจะไปไล่ฆ่าคนอื่นเนี่ย มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ถูกต้อง
มันก็จริงอะแหละ มันมีวิธีดีๆอีกเยอะแยะที่เราจะเอามาสู้กับคนที่ใช้อำนาจข่มขู่แล้วก็รังแกคนอื่นแบบนี้ แล้วฉัน กับอุสา ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย แต่เขาก็มาทำร้ายเราสองคน แล้วนี่เขาบอกหรือยังอะคุณ ว่าเอาสาไปไว้ไหน
แล้วคุณจะมาถามผมแบบนี้ทำไม ก็ไหนคุณบอกว่าคุณจำเหตุการณ์ได้ทุกอย่างแล้วไง คุณก็น่าจะรู้นะ ว่าคุณอุษาเขาอยู่ที่ไหน
เอ๊ะ ฉันก็บอกคุณไปแล้วไง ว่าฉันเองเนี่ยยังไม่ได้เจอสาเลยด้วยซ้ำ นี่แสดงว่า ยังไม่รู้เลยใช่ไหม ว่าสา หายไปไหน
BUGABOO อินเตอร์